4-5 หมื่นเราซื้อพลอย บุตรเม็ดเดียวก็จอด
ครับอาจารย์ไม่ได้ซื้ออีกไม่ได้ซื้อของอีก
4-5 หมื่นมาซื้อ พลอยล็อกไว้ก่อน
ครับอาจารย์
ต่อไปก็ไม่ค่อยมีเรื่องพลอยล็อก
ครับอาจารย์ มันไม่มีคนเจียอาจารย์ ไม่เจียตัวเองไว้ก่อน
นี่พลอยบางกะจะมันจะออกมาแต่ตลาดมันไว้เนี่ยคนเจียเนี่ยแต่เล็กๆจะได้มีโอกาสเจียไหมเนี่ยตอนนี้
ไม่น่าจะมีอาจารย์ ไม่น่าจะมี ก็เห็นน้องชายผมแต่งให้เขาอยู่ เป็นสัก10 เมตร20 เมตร อย่างที่
ก็มีตอนนี้ก็มีเหมืองใหญ่ๆ
เขาไม่ขายอาจารย์เขาขายให้ใครเลยไม่รู้
เขาก็มีคนมาตัดนะเขาก็กระจายแต่เหมืองใหญ่ๆ
ตัดมากๆนะอาจารย์นะ ตัดทีเป็นล้านๆเลยนะ ไอ้แสนนึงเท่าไหร่มันซื้อเขาหรือมั้ง
ไอ้พ่อค้ารายย่อยหมดสิทธิ์แต่มันพอยังมีเขาว่ายังมีแต่ว่ามันแพงไง
ใช่อาจารย์เขาให้ไม่ได้เหมือนก่อนหมดสิทธิ์เลย
หมดสิทธิ์ที่จะเข้าไปซื้อนะที่ว่าไปเก็บ
ใช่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 แน่ๆแล้วถ้าเขาแบ่งออกมามันก็แพงมากไงจะซื้อไม่ลง
แพง เขาแบ่งแต่แพง
ใช่อาจารย์ หมดสิทธิ์อาจารย์หมดสิทธิ์
แดง 3 เม็ดนี้แดงเผาเก่าก็เป็นลายไทยก็เข้าตัวเรือนก็สวยนะ เข้าตัวเรือนก็สวย สีแดงไทย สีออกแดงไทยเลย ก็เป็นแดงไทยโอ้โหเม็ดนี้ไม่รู้เท่าไหร่ ต่อเท่าไหร่ สี่กะรัตกว่าตีไปกะรัตละเป็นหมื่นนะ ลายไทยก็ลายไทยเถอะลายไทยนะ
แล้วก็เขามา
นี่เขาซื้อดิบมาอย่างเดียวก่อน 3-4 พันแล้วเนี่ยก็บอก
อาจารย์
เขาก้อนมาแล้วพอดีมัน มาเผาเป็นบางช่วงว่ามัน หลุดเลยไม่ได้ไซส์อีก เลย ร่วงเลยเนี่ย
ถ้าเราก็มีอาจารย์เขาก่อน เป็นล็อต
มันซื้อไม่ไหวอ่ะนี่ของพี่ชายเข้ามาดู ก็ซื้อหลายตัวซื้อไม่ไหว พี่ชายเขานั่งเฝ้าอยู่ที่ตลาดเนี่ยบอกไม่ค่อยเจอพลอยสวยๆเลยตอนนี้
ไม่มี
ไม่มี ไม่เจอพลอยสวยๆเลยขนาดเฝ้าทุกวัน
ไม่มีหรอกอาจารย์